ครับ สำหรับประเด็นนะครับ เรื่องกรณีที่มีปัญหานะครับของ พ่อเอกนะครับ แล้วก็แม่หน่อย ที่นักเลงใหญ่นะครับได้เอามีดนะครับเข้ามา ไล่ฟันถึงบ้าน ทั้งสองท่านนะครับเพิ่นก็ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ประเด็นหลักๆนะ มันบ่แม่นเรื่องที่ดิน เป็นคู่กรณีนะครับ เอามา ทำให้เกิดประเด็น ว่าให้ FC นี่ เข้าใจผิด ว่าปัญหาต่างๆมันเกิดจากที่ดิน แล้วพ่อเอกนะครับ ได้บอกว่าเรื่องทั้งหมดนี่ มันเกิดจาก การที่นักเลงใหญ่นี่ อยากเอาหนังมาฉายข้างบ้าน โดยพ่อเอกนะครับบอกว่ามันสิผิดเข็ด เลยบ่ให้เอามาฉาย แต่นักเลงใหญ่นั่นบ่ยอมครับ ก็เลยไปเว้าหาเรื่องหาราวขึ้นมา เพื่อสิอยากให้ โตนั่นนะ ได้เอาหนังมาฉาย ก็เลย หาเรื่อง ประเด็นเรื่องที่ดิน นั่นล่ะครับ เอามาเว้ามาว่า จนเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้น ว่าที่นั่นเป็นของเจ้าของ ที่จริงพ่อเอกนะครับว่าได้มีการซื้อขายเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ตรงนั้นแล้วก็ที่ตรงนั้นก็เป็นของพ่อเอก แล้วก็ ที่ อีกส่วนหนึ่งที่ว่ามีปัญหากันนั่นครับว่าเพิ่นซื้อขายแล้ว เหลือแต่ถมที่ แล้วก็เอารางวัดมาวัด เน้นย้ำนะครับพ่อเอกบอกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของพ่อเอก 100% ครับ เหลือแต่ออกโฉนดนะครับเอารางวัดมาเฮ็ดใหม่แล้วก็ออกโฉนด นักเลงนี่ก็ ของแท้ครับ เรื่องแค่นี้ก็ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตได้ ถือว่าเป็นคนบ่ธรรมดา เอาหนังมาฉาย คือว่าไปฉายอยู่วัดพู้นครับขอฉายอยู่วัดติ เอามาฉายข้างบ้านน่ะ ถ้ามัน เกิดปัญหาคุยกันบ่ลงโตคือบ่หาหม้องอื่นไปลงหม้องอื่น ก็แค่นั้นครับ มันบ่เป็นเรื่องยากเรื่องใหญ่ พอเอามาเป็นประเด็น มันก็เว้ายาวแล้วครับ เรื่องจริงถ้าบ่มาเว้ามาเปิดเผยบ่ครับ มันก็จั่งซี้ล่ะครับมันคาราคาซัง FC มันหลายนะครับ อย่างบางคนนะครับพ่อเอกเว้าดอกครับว่า บางช่องเนาะ เอาไปเว้าเรื่องงัดบ้านงัดมาหลอกมาไล่ พ่อเอกว่ามันบ่แม่นจริง นะครับ บ่ฮู้คือกันล่ะครับ คนพฤติกรรมแบบนี้สามารถเฮ็ดได้ทุกแนวนะครับ ต่อไปบ่แน่ล่ะครับติด กรงเหล็กไว้นำโลดครับ เหล็กดัดนั่นครับ ขนาดบ่ทัน เสร็จบ่ทันมีกำแพง ก็ขนาดนี้แหละครับเอามีดไล่ฟันคนอื่นได้แสดงว่าบ่ธรรมดาครับ เมาบ่เมาบ่รู้หรอกครับแต่พฤติกรรมแบบนี้ คุณใหญ่แล้ว คุณบ่สมควรสิเฮ็ดแบบนี้หรอกครับ ความบ่พอใจนั้น มันสามารถเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ เรื่องนี้นะครับ มันมีการเผาป้ายก่อน เผาป้าย แม่หน่อยก็ไปลงบันทึกประจำวัน พอลงบันทึกประจำวันแล้ว บ่พอใจอีก นั่นล่ะครับมาไล่ฟัน ไล่ฟัน ไล่ฟันแล้วแม่หน่อยก็ไปโรงพักอีกแล้วครับแจ้งความอีกแล้ว มันต้องแจ้งครับบ่แจ้งบ่ได้ดอก แล้วก็ออกหมายเรียกเอิ้นไปโลดครับบ่ ออกหมายเรียก สองครั้งบ่ไปหาร้อยเวรก็ออกหมายจับ ก็จับโลดครับมีหมายจับแล้วมันยังดี หนีไปโลดครับมีความสามารถหนีไปไสก็หนีไปครับ มันบ่รอดดอกครับ บอกแล้วคนจั่งซี้ที่มีพฤติกรรมแบบนี้บ่ครับ ติดพนัน ก็ได้ติดยาก็ได้ หลายๆแนวครับมันมองได้หลายแนว การพนัน ผมฟันธงได้เลยครับคนที่โพสต์แบบนี้นี่ ถ้าบ่เล่นเขาบ่ถ้าบ่รู้จักว่าปั่นสล็อตมีฮอดเว็บเนี่ยเขาบ่ลงหรอกครับเขาสิเฮ็ดหยัง ปั่นได้เบิดคืนล่ะครับว่าแต่มีเงิน พอบ่มีก็หาเงินนี่ล่ะครับ ทุกวิถีทางล่ะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ว่าแต่ได้เงิน ส่วนมากนะครับ คนที่ยุ่งเกี่ยวกับ ยาเสพติดนี่ มักเดะครับมักเล่น หลายเดะครับ บ่แม่นว่าทุกคนเดะครับ เว้าถึงคน ที่เฮ็ดแบบนี้คือบ่หลับบ่นอน เสพแล้วก็ เล่นอยู่หั้นล่ะครับ สอดแจ้ง บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานพู้นล่ะครับ หาแต่แนวเฮ็ดแหล้ว มันมองได้หลายแนวเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ว่าปรักปรำเพิ่นต้องเฮ็ดเดะครับบ่แม่นอันนี้คือเว้าแบบภาพรวม มัน อย่างที่เห็นเนาะครับมันก็เป็นจั่งซั้น เป็นหลายด้วยซ้ำครับ รอเบิ่งครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นสิเอิ้นไปมื้อใด FC อยากเห็นบุญไปมื้อใดก็ได้ครับถ้าเบิ่งนักเลงน่ะสิไปโรงพักมื้อใด ฝากแหน่เด้อครับ FC ท่านใดเพิ่น เอิ้นเข้าไปแล้วไปเห็นนะครับ เว้าสู่ฟังแหน่ครับ ว่านักเลงใหญ่ใจโตนั่นน่ะ เข้าไปโรงพักแล้ว อยากติดคุกก็ให้สมความปรารถนาเท่านั้นแหล้วครับคนปรารถนา สิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ ญ้อนเพิ่นมักเนาะ เว้าแต่ละคำโพสต์แต่ละคำมีแต่ คักคัก นักเลงใหญ่ ยอมทุกอย่างทุกแนวสิติดคุกบ่โอ๊ย นี่แหละแต่ว่าก็ต้องระวังคือเก่าเด้อครับคนพวกนี้มันบ่ยอมง่ายๆแน่ มัน ยอมเสียแล้วครับพวกนี้ กล้าตายแล้ว หนักตั้งแต่เอามีดไปไล่ฟันนี่ติ งึดอยู่เด้อครับ คนก็มีก็หลายแต่ว่าสามารถเฮ็ดจั่งซั้นได้ โอ้ คักอีหลี รอต่อไปครับว่า ที่ดินนี่ ถมแล้ว เอารางวัดมาวัด ต้องฟ้าวเฮ็ดนะครับ อย่าสะปล่อยไปโดน แม่นบ่ถมก็เอารางวัดมาวัดได้ดอกครับเราจั่งถมในส่ำนั้นเอาครับ ปล่อยไว้เรื้อรังเป็นปัญหาอีกคือเก่าครับ มันก็อ้างคือเก่าแหล้วซื้อขายอยู่ไสไสชื่อไผณตอนนี้ นั่นล่ะครับมันเป็นชื่อปู่ย่ามันบ่แม่นชื่อ ของน้องหรือว่าของพ่อหรือของไผทั้งสิ้นนะครับ มันต้องให้มันเป็นชื่อก่อนนะครับถึงสิว่าได้ เอกสารหยังก็ตามครับ ถ้ายังบ่เป็นชื่อเจ้าของ อย่าไปเชื่อมั่น 100% ว่า อันนี้มันเป็นของเจ้าของ อุทาหรณ์มีเยอะแยะครับ มรดกนี่ พ่อ ผู้เฒ่าผู้แก่ตายมา ก็ต้องไป เป็นผู้จัดการมรดกมีการร้องคัดค้านอิหยังกันอีกบ่ หลายแนวนะครับ บ่แม่นว่าง่ายๆ คนถ้าเพิ่นบ่อยู่แล้ว ผู้อยู่นำกันนั่นครับมันเว้ายาก ทางที่ดีไปเฮ็ดก่อนนะครับเฮ็ดให้มันแล้วมันจบ ถ้าบ่งั้นเชื่อใจบ่ได้ครับอิหยังก็ได้ เดี๋ยวก็คงสิต้องฝากนะครับ FC เฮาซอยเบิ่งแยงนำกันนะครับ เรื่องราวนี้มันเป็นอุทาหรณ์อย่างดีนะครับ ปล่อยไว้บ่ได้ครับ